สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองนะครับ ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ นะครับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษ กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2560 แบบเจาะลึกเลยทีเดียวนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2560 นั้น ในเรื่องของการงานนะครับ คุณมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องหาพี่เลี้ยง ที่จะต้องหา partner หาใครก็ตามที่จะเป็น backup เป็นคนที่คอย protect บางอย่างให้คุณ คุณจะประสบความอึดอัดใจในเรื่องของงานตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม นะครับ จริงๆมันอาจจะต่อเนื่องมาจากเดือนมิถุนายนก็ได้ แล้วก็มันจะมาขลุกขลัก ในช่วงประมาณ ต้นเดือนกรกฎาคม พูดง่ายๆก็คือประมาณ 2 อาทิตย์หรือ 2 สัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคม มันยังรวมความไปถึงความอึดอัดใจในเรื่องของการเงินการทองนะครับ ไปจนถึงประมาณวันที่ 20 ของเดือนกรกฎาคม นั่นหมายความว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนั้น คุณก็มีความจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่าย หรือความเผลอเรอหรือความหน้าใหญ่ของตัวคุณเอง ที่จะทำให้คุณมีความเดือดร้อนประสบเรื่องยุ่งยากในเรื่องของการเงิน ให้คุณหลีกเลี่ยงการที่ให้ใครกู้ยืมเงิน หรือถ้าเกิดตัวคุณเองนั้นแทบจะตายห่าอยู่แล้วนะครับ ยังดันเป็นคนหน้าใหญ่ ยังเป็นคนที่จะรักษาหน้าตัวเองไว้ ไปรับปากไปช่วยจัดหาไปวุ่นวายไปเสือกกับเขาในเรื่องการเงินโดยที่ว่าคุณเองก็ หมุนไม่คล่องอยู่แล้วนะครับ ถ้าไปรับปากใครว่าจะไปช่วยหาเงินให้หรือจะไปช่วยติดต่อตรงนู้นตรงนี้ให้ จะบอกว่าคุณจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาภายหลังแน่นอน ฉะนั้นขอให้ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้นะครับ อย่าเอาตัวเองเข้าไปพัวพันเด็ดขาด อย่างไรก็ดีในช่วงประมาณ 10 วันสุดท้ายของช่วงเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะรู้สึกสบายใจนะครับกว่าช่วงต้นเดือนกว่าช่วง 20 วันแรกของเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนในเรื่องความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้น ผมมันต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องตลกตลกในเรื่องของความรักนะครับ แปลความหมายว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกนึกถึงใครคนหนึ่งคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งแทบตายห่า แต่เขาคนนั้นกลับไม่ได้มีใจให้คุณเท่าที่ควรนะหรือถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว คุณพยายามเอาอกเอาใจเขาพยายามสรรหาสิ่งที่ดีให้เขา แต่เขากลับไม่ค่อยมองเห็นคุณค่าตรงนี้เท่าไหร่ แต่ในทางกลับกันนะครับ มันจะมีคนที่นอกเหนือความคาดหมายเลย มาชอบคุณ มารู้สึกดีกับคุณเอง มาอยากจะทำโน่นทำนี่ให้กับตัวคุณ แต่ตัวคุณเองกลับไม่ค่อยมองเห็นสิ่งเหล่านั้น อีกนัยนึงจะหมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษ คุณมีโอกาสจะพบกับคนที่อายุน้อยกว่า ผู้หญิงชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสจะได้พบกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าหลายปี ส่วน ผู้ชายนะครับของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคม มันจะมีลักษณะของรักต่างวัยเข้ามา หรือว่าอาจจะไปรู้สึกพิเศษรู้สึกชอบใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคม ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่า คุณจะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของงาน พยายามนะครับ พยายามหา backup พยายามหาคนที่คอย protect หาผู้ใหญ่เข้าไว้ อย่าพยายามทำอะไรแบบคนเดียวแบบกูเก่งข้ามาคนเดียว คุณจะตกม้าตายในที่สุด ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้อง ระมัดระวังนะครับ ถ้าคุณหาคนคอย protect หาอะไรก็ตามที่คอย support คุณรับรองชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคม ปัญหาต่างๆของคุณจะแก้ไขไปได้ด้วยดี หรือเผลอๆคุณไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยครับ ผู้ใหญ่ท่านนี้จะเป็นคนคอยแก้ไขให้คุณเองทั้งหมด กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดา